ยายทองเป็นหญิงชราที่อาศัยอยู่ในบ้านไม้เล็กๆริมคลอง บ้านของเธอล้อมรอบไปด้วยสวนผลไม้ ทั้งมะม่วง กล้วย และมะพร้าว และใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย แต่ยายก็ไม่เคยขาดรอยยิ้ม เพราะว่าเธอเป็นคนที่ใจดี มักแบ่งปันสิ่งเล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนบ้านตลอด เช้าวันหนึ่ง ในขณะที่ยายกำลังนั่งซ่อมกระชอนอยู่หน้าบ้าน เสียงเห่ากรรโชกก็ดังขึ้น ยายเงยหน้าขึ้น เห็นหมาจรจัดตัวหนึ่ง มันผอมจนเห็นซี่โครง แต่ตากลับเปล่งประกายซุกซน เจ้าหมาหยุดอยู่ที่หน้าบ้านของยายทอง จ้องตาเธอเหมือนขอความช่วยเหลือ อ้าว เจ้าโฮ่ง เอ็งหลงมาจากไหนละเนี่ย ยายพูดพลางวางกระชอนในมือ แล้วเดินเข้าไปใกล้ๆ เจ้าหมาถอยหลังเล็กน้อย แต่ไม่ได้หนีไปไหน มันมองยายด้วยท่าทางหวาดระแวง เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ต้องกลัว ข้าจะให้อะไรกินเอง ยายพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เธอเดินเข้าไปในครัว หยิบข้าวที่เหลือจากเมื่อเช้า มาคลุกกับปลาย่าง ยายวางจานข้าวลงตรงหน้า เจ้าหมาเหลือบมองยายแวบหนึ่ง ก่อนจะกระโดดเข้ากินอย่างรวดเร็ว ใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบกินขนาดนั้นก็ได้ ยายหัวเราะเบาๆ มองดูเจ้าหมาที่กินข้าว เหมือนไม่ได้กินอะไรมาหลายวัน หลังจากอิ่มหนำสำราญไปแล้ว เจ้าหมาน้อยก็นอนแผ่หลาใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้าน ดูท่าทางพอใจมาก ยายทองมองมันด้วยสายตาที่เอ็นดู ไหนๆเอ็งก็มานอนที่นี่แล้ว งั้นข้าจะเรียกเอ็งว่าเจ้ามะขามก็แล้วกันนะ เพราะต้นมะม่วงที่เอ็งนอนอยู่เนี่ย ปลูกใกล้ต้นมะขามพอดีเลย เจ้ามะขามกระดิกหางเบาๆ เหมือนจะรับรู้ชื่อใหม่ของมัน ยายทองยิ้มก่อนจะกลับไปซ่อมกระชอนต่อ แต่ในใจของยายรู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก เอ็งคงเป็นเพื่อนใหม่ของข้าแล้วสินะ ยายบอกกับตัวเองพลางหันไปหาเจ้ามะขามที่หลับอย่างสบายใจ ตั้งแต่เจ้ามะขามมาอยู่ที่บ้าน ยายทองก็มีเรื่องยุ่งวุ่นวายเพิ่มขึ้นทุกวัน แต่มันก็เติมความสดใสให้ชีวิตของยายได้ไม่น้อยเลยทีเดียว เช้าวันนี้อากาศสดชื่น ลมพัดเย็น ยายทองกวาดลานหน้าบ้านเหมือนเช่นเดิม ขณะที่กวาดใบไม้อยู่ เจ้าป่วนตัวเดิมก็กระโดดออกมาจากหลังพุ่มไม้ พร้อมคาบรองเท้าเก่าๆของยายไว้ในปาก เจ้ามะขาม เอ็งไปเอารองเท้าข้ามาจากไหนเนี่ย แทนที่มันจะหยุด มันกลับวิ่งรอบลานหน้าบ้านเหมือนจะแกล้งยาย ท่าทางเหมือนมันสนุกกับการเล่นไล่จับ ยายทองวางไม้กวาดแล้วรีบวิ่งไล่มัน คืนมานะ ไม่งั้นคืนนี้ไม่มีข้าวให้กิน ยายขู่ด้วยเสียงที่ไม่จริงจังมากนัก เจ้ามะขามได้ยินก็ยิ่งวิ่งเร็วมากขึ้น มันคาบรองเท้าไปพันไว้กับเชือกผ้าที่ยายตากอยู่ริมรั้ว จนผ้าขาวม้าที่ตากไว้หล่นลงพื้น เอ็งนี่มันตัวป่วนจริงๆเลยนะ ยายทองยืนเท้าสะเอวอย่างเหนื่อยใจ เจ้ามะขามยืนมองยายด้วยท่าทางเหมือนจะยิ้ม หางมันกระดิกไม่หยุด ยายถอนหายใจ แล้วหยิบรองเท้ากลับมา พลางจัดผ้าขาวม้าที่หล่นลงพื้น หลังจากเหตุการณ์ความวุ่นวายจบลง ยายทองก็กลับมานั่งพักที่แคร่ไม้ไผ่ใต้ต้นมะม่วง เจ้ามะขามก็วิ่งตามมานอนข้างๆ ยายทองลูบหัวมันเบาๆ เอ็งนี่ทำให้ข้าปวดหัว แต่ก็ทำให้ข้ายิ้มได้ทุกวันเลยนะ ไอ้เจ้าหมาตัวป่วน เจ้ามะขามเงยหน้าขึ้นเหมือนจะบอกกับยายว่า ข้าก็รักยายเหมือนกัน เช้าวันหนึ่ง ยายทองตื่นขึ้นมาเหมือนเช่นเดิมทุกวัน แต่ว่าเมื่อออกมาเดินที่ลานหน้าบ้าน เธอก็พบว่าเจ้ามะขามไม่อยู่ที่ที่มันชอบนอน อ้าว เจ้ามะขามล่ะ หายไปไหนแต่เช้าอีกแล้วเนี่ย ยายทองพูดพลางมองหารอบๆ ยายเดินหาไปทั่วบริเวณ ตั้งแต่ใต้ต้นมะม่วงจนไปถึงโรงเก็บฟืน แต่ก็ไม่เจอมันเลย หรือเองจะไปแอบเล่นอะไรอีก ยายบ่นอย่างกังวล แต่ในใจก็รู้ดีว่าเจ้ามะขามเป็นหมาที่ชอบความสุขซน และอยู่นิ่งไม่ค่อยได้ ยายเดินตามหาไปจนถึงคลองเล็กๆที่อยู่ใกล้บ้าน และที่นั่นเอง เธอก็เห็นเจ้ามะขามกำลังลุยน้ำในคลองอย่างสนุกสนาน มันกระโดดงับปลาเล็กน้อยที่ว่ายผ่านไปมา เจ้าห้อง เอ็งทำอะไรของเอ็งเนี่ย ยายทองตะโกนเรียกด้วยความตกใจ เจ้ามะขามหันมามองยายทองด้วยท่าทางเหมือนเด็กที่ถูกจับได้ว่ากำลังเล่นซน มันรีบกระโดดขึ้นจากน้ำ ตัวเปียกโชกไปหมด น้ำกระเซ็นเปียกไปจนถึงชายกระโปรงของยาย ดูสภาพเองสิ จะเล่นน้ำก็เล่นให้มันเบาๆหน่อย ยายพูดพร้อมส่ายหัว แต่ก็อดยิ้มไม่ได้ เมื่อเห็นท่าทางเจ้ามะขามที่ดูเหมือนจะขอโทษ ยายใช้ผ้าขาวม้าที่ติดตัวมาซับน้ำให้มัน ก่อนจะพูดต่อว่า นี่ถ้าเองจับปลาได้จริง ข้าจะยกตำแหน่งนักล่าประจำคลองให้เลย เจ้ามะขามกระดิกหางอย่างแรง เหมือนจะตอบว่า เอาเลยยาย ข้าทำได้ ยายหัวเราะลั่น มองเจ้าหมาตัวเปียกที่ยืนยิ้มแฉ่งอยู่ข้างเธอ หลังจากนั้น ยายกับมะขามก็เดินกลับบ้านด้วยกัน ระหว่างทาง ยายทองอดบ่นไม่ได้ ข้าละเหนื่อยกับเองจริงนะ ไอ้เจ้าตัวแสบ แต่ข้าก็ไม่เคยเหงาเลยตั้งแต่เองมาอยู่ด้วย วันนี้เป็นวันสำคัญในหมู่บ้าน วัดใกล้บ้านยายทองจัดงานบุญใหญ่ ยายตื่นแต่เช้ามาเตรียมข้าวปลาอาหารใส่บาตร เธอจัดหม้อแกงเขียวหวานปลาดุกและข้าวสวยหอมๆลงกระจาด พร้อมกับผลไม้อย่างกล้วยและมะม่วงสุก เจ้ามะขาม วันนี้อย่าทำตัวซนล่ะ เพราะว่าข้าต้องไปวัด ยายบอกกับหมาตัวแสบที่นั่งกระดิกหางมองเธออยู่ แต่พอยายเดินออกจากบ้าน เจ้าตัวดีไม่ฟังคำสั่ง มันรีบกระโดดตามมาอย่างรวดเร็ว เอ็งจะตามข้ามาทำไมเนี่ย อยู่นิ่งๆที่บ้านไม่ได้หรือไง ยายพูดพร้อมถอนหายใจ ถึงจะบ่น แต่ยายก็รู้ว่าไล่เจ้ามะขามกลับบ้านไม่สำเร็จแน่ๆ เพราะมันทำหูทวนลมและวิ่งมาอยู่ข้างยายตลอดทาง เมื่อมาถึงวัด บรรยากาศคึกคัก ผู้คนแต่งตัวสวยงาม มีกลิ่นหอมของดอกไม้ และธูปเทียนอบอวล ยายทองวางกระจาดข้าวไว้ที่โรงทาน แล้วเดินไปไหว้พระ แต่เจ้ามะขามกลับไม่สนใจอะไรเลยนอกจากกลิ่นของอาหาร เจ้ามะขามห้ามซนนะ ยายชี้นิ้วเตือน แต่ว่าพอยายเผลอ เจ้าหมาก็วิ่งไปยังหน้าโรงทานทันที มันพุ่งตรงไปที่หม้อแกงใหญ่ จนแม่ครัวร้องลั่น โอ้ยหมาตัวนี้จะมาขโมยแกงหรือไง ยายทองรีบเดินตามมาดึงมันกลับ แต่เจ้ามะขามกลับแอบคาบขนมครกหนึ่งชิ้นไว้ในปากมาได้ มันนั่งกินอย่างสบายใจ เอ็งนี่ดื้อจริงๆเลย ยายพูดพร้อมตีเบาๆที่หัวมัน แต่แทนที่เจ้าขามจะรู้สึกผิด มันกลับทำหน้าตาละห้อย เหมือนจะอ้อนขอยายเพิ่ม ยายทองที่โกรธไม่ลงก็ได้จะถอนหายใจแล้วพูดว่า เอาเถอะกินเสร็จแล้วรีบกลับบ้านนะ อย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนอีก เมื่อเสร็จงานบุญ ยายพาเจ้ามะขามกลับบ้าน ระหว่างทางเธออดบ่นไม่ได้ เอ็งนี่พาไปไหนก็สร้างเรื่อง แต่ข้าก็ดีใจนะที่มีเอ็งอยู่ด้วย ทำให้ชีวิตข้าไม่เงียบเหงาเลย เช้าวันนี้อากาศสดชื่นกว่าทุกวัน ยายทองกำลังตากผ้าหน้าบ้าน ขณะที่เจ้ามะขามนอนเกลือกกลิ้งอยู่ใต้ต้นมะม่วง มันดูสบายใจเหมือนกำลังคิดว่าวันนี้จะซนอะไรดี แต่จู่ๆก็มีเสียงดังตุบมาจากถังน้ำที่วางอยู่หลังบ้าน ยายทองสะดุ้ง รีบเดินเข้าไปดู และเจอภาพที่ทั้งขำและเหนื่อยใจ เจ้ามะขามกำลังคาบลูกมะพร้าวที่หล่นลงมาจากต้น มันพยายามเล่นกลิ้งลูกมะพร้าวไปมาอย่างสนุกสนาน แต่เจ้าลูกมะพร้าวดันไปกระแทกกับถังน้ำจนหกกระจาย โอ้ยเจ้ามะขาม เอ็งจะเล่นอะไรอีกละเนี่ย ข้ากำลังจะเอาน้ำนั่นไปรดน้ำต้นไม้ ยายทองพูดพร้อมยกมือเท้าสะเอว เจ้ามะขามหยุดเล่นทันที มันทำหน้าตาสำนึกผิด ก่อนจะเดินมานั่งข้างยายทอง แล้วเอาหัวซบขาเหมือนจะขอโทษ เอ็งนี่มันตัวป่นจริงๆเลยนะ แต่ก็นะ ข้าจะโกรธเอ็งยังไงไหว ยายทองตัดสินใจว่าถึงเวลาแล้วที่เจ้ามะขามจะได้รางวัล เพื่อแทนคำขอบคุณสำหรับความซื่อสัตย์และความสุขที่มันมอบให้ บ่ายวันนั้น ยายออกไปตลาดในหมู่บ้าน เธอเลือกซื้อกระดูกหมูชิ้นใหญ่ที่เจ้ามะขามชอบที่สุด กลับมาบ้าน ยายก็จัดการต้มน้ำซุปหอมๆ พร้อมกระดูกหมูในหม้อ เจ้ามะขาม นี่รางวัลของเอ็ง ยายทองพูดขณะวางชามกระดูกลงตรงหน้ามัน เจ้ามะขามทำตาโต หางกระดิกแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากตัว มันรีบวิ่งมาหาแล้วเริ่มกินอย่างเอร็ดอร่อย ยายทองนั่งมองมันด้วยรอยยิ้ม เธอรู้สึกว่าการมีเจ้ามะขามอยู่ด้วย ทำให้ชีวิตของเธอเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสุข หลังจากอิ่มหนำสำราญ เจ้ามะขามก็เดินมานั่งข้างยาย มันยื่นหัวมาเกยตักยายเหมือนจะบอกว่า ข้าขอบคุณนะยาย ยายลูบหัวมันเบาๆพร้อมกับพูดว่า ข้าต่างหากที่ต้องขอบใจเอ็ง เจ้ามะขาม เอ็งทำให้ชีวิตของข้าสนุกและไม่เคยเหงาเลย เย็นวันนั้น ยายทองและเจ้ามะขาม นั่งดูพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าด้วยกัน เสียงลมพัดผ่านเงียบๆ กับบรรยากาศที่อบอุ่น ยายรู้สึกว่าชีวิตของเธอมีความหมายขึ้นอีกมาก เพียงเพราะมีเจ้าหมาตัวนี้ที่เข้ามาเติมเต็มชีวิต